สวัสดีค่ะสวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ สิบเอ็ด เอ่อ อีกสิบนาทีนะคะ อีกสิบห้านาทีนะคะ สิบเอ็ดโมงของเยอรมันนะคะ สวัสดีนะคะ รับทานอาหารเช้าเพิ่งเสร็จนะคะ เดี๋ยวรัฐจะมาเล่าเรื่อง รัฐจะมาเล่าเรื่องเหตุการณ์นะคะ แชร์ประสบการณ์ของตัวรัฐเองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความงอนนะคะ เกือบจะได้เลิกกับสามีเพราะเราขี้งอนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรัฐจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าฝรั่งเนี่ยเขามีความรู้สึกยังไงกับการที่เรางอนเขานะคะ รัฐจะเล่าเหตุการณ์เลยนะคะ เอ่อ ฝรั่งนี่เขาจะไม่รู้นะคะว่าว่าเรางอนเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจเหมือนคนไทยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่พอใจนะคะ สมมติว่าเราใช้ชีวิตคู่กับเขาเนี่ยนะคะ เอ่อ รัฐจะเล่าประสบการณ์ของรัฐอะนะคะ ตอนแรกนะคะ รัฐก็คิดว่าฝรั่งเนี่ย เขาอะจะไม่ไม่เข้าใจว่าเวลาเราไม่พอใจมาอย่างเงี้ยค่ะ เราจะมางอนเขาอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ตอนที่รัฐมาแต่งงานกับสามีปีแรกๆนะคะ ปีแรกๆใช่ไหมคะ เราก็เราก็จะใช้นิสัยเหมือนที่เราเคยใช้อยู่ที่เมืองไทยนะคะ เวลาเราไม่พอใจอะไรเราก็จะงอนอะไรเงี้ยค่ะ งอนทั่วไปเหมือนคนไทยอะเนาะ ส่วนมากเวลาเราไม่พอใจแฟนไม่พอใจสามีอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะงอนใช่ไหมคะ เราก็จะแบบทำแบบฟึดฟึดฟัดฟัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเสร็จแล้วรัฐรัฐมาแต่งงานปีแรกๆใช่ไหมคะ เวลาไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยนิสัยคนไทยส่วนมากอะเวลาไม่พอใจสามีก็จะไม่พูดใช่ไหมคะ ก็จะไม่พูดก็จะไม่บอกเขาใช่ไหมคะว่าเราต้องการอะไรใช่ไหมคะ เราก็จะทำเป็นหน้าบูดใช่ไหมคะ ทำเป็นไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ฝรั่งเขาไม่รู้นะคะว่าว่าเรางอน เขาจะไม่รู้นะคะ เขาจะไม่รู้ เขาจะไม่แบบว่า เขาจะมีความรู้สึกว่าทำไมเราจะต้องหน้าบูดนะคะ ทำไมเราจะต้องไม่คุยกับเขานะคะ เขาจะถามเราตรงๆเลยนะคะ เขาไม่รู้นะคะ ฝรั่งจะไม่รู้งอนนะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็จะไม่เวลารัดโกรธเงี้ย แล้วก็จะไม่พูดกับสามีนะคะ ไม่พูดประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เงี้ย แต่เขาก็จะทำหน้าที่ของเขาปกตินะคะ ฝรั่งเขาเคยคุยกับเรายังไงเขาก็คุยนะคะ เคยพาไปซื้อของเขาก็ไปซื้อของนะคะ เสร็จแล้วเอ่อไม่คุยกับเขานะคะ ตอนมาใหม่ๆโกรธนะคะ ไม่คุยนะ เสร็จแล้วเวลาโกรธมากๆก็จะเดินทืบเท้านะคะ ขึ้นข้างบนปึ้งปึ้งปึ้งอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็จะไม่คุย เขาก็จะชวนไปซื้อกับข้าวอะไรเงี้ย ทีนี้ก็ไม่คุย พอไม่คุยเสร็จแล้วเวลาไปซื้ออย่างเงี้ย เขาก็จะบอกเอานี่ไหมเอานี่ไหมเอานี่ไหมอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ทำหน้าที่ของเขาปกตินะคะ ฝรั่งเขาจะไม่รู้ว่าเรางอนนะคะ เสร็จแล้วเอ่อเขาจะรู้เขาจะคิดว่าเราอ่ะเป็นอะไรหรือเปล่า เป็นบ้าหรือเปล่านะคะ อย่าไปงอนเขานะคะฝรั่ง ถ้าเราไม่พอใจอะไรนะคะ เราต้องคุยกับเขาตรงๆนะคะ บอกกับเขาตรงๆนะคะ ว่าเราไม่ชอบแบบนี้ แต่ฉันไม่ชอบแบบนี้นะ เธออย่ามาพูดกับฉันแบบนี้ฉันไม่ชอบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเขาจะไม่รู้จักคำว่างอนนะคะ เสร็จแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งรัฐงอนแรงมากนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นกับตัวรัฐเองอะนะคะ แล้วก็งอนมากเลยไม่คุยกับเขานะคะเอ่อพอเขาเลิกงานมาเพราะความงอนของเราไงคะเสร็จแล้วพอเขาเลิกงานมาเราก็จะไม่เอ่อทักทายเขานะคะไม่ฮัลโหลนะคะเอ่อตื่นเช้ามานะคะก็จะไม่เอ่อสวัสดีตอนเช้าไม่ Guten Morgen นะคะก็ทำเป็นแบบงอนนะคะงอนเหมือนนิสัยคนไทย เสร็จแล้วเขาเราก็บึ้งตึงเราก็ทำเป็นเหมือนงอนอยากให้เขางออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ฝรั่งเนี่ยเขาก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าเรางอนเขาก็พูดกับเราเหมือนปกตินะคะเขาก็ไม่ได้มาทำงอนตามเรานะคะเสร็จแล้วเอ่อ พองอนไปนานๆนะคะนานนะคะรัดงอนนานนะงอนเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะไม่คุยกับเขานะคะ ทำเหมือนเขาไม่มีตัวตนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบคุยตรงๆนะคะเขาจะถามตรงๆนะคะเสร็จแล้วสามีแล้วก็บอกว่า เอ่อเธอเธอเป็นเธอไม่ชอบฉันเหรอเอ่อเธอผิดหวังเหรออะไรอย่างเงี้ยเอ่อเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเธอไม่ชอบฉันเธอก็บอกกับฉันตรงๆนะ เอ่อถ้าสมมุติว่าเธอมีโอกาสนะคะที่จะไปหาผู้ชายคนใหม่นะคะที่ดีกว่าฉันฉันก็ฉันก็เอ่อเคารพในสิ่งที่เธอคิดนะคะแต่อย่ามาทำแบบว่าอย่างนี้ฉันไม่สามารถเข้าใจได้นะคะฝรั่งเขาจะไม่เข้าใจว่าเรางอนนะคะถ้าเราไม่พอใจอะไรนะคะเราต้องพูดตรงๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะเสร็จแล้วทีนี้เอ่อรัฐก็เลยเข้าใจนะคะว่าฝรั่งเขาไม่เข้าใจคำว่างอนนะคะ เสร็จแล้วรัฐก็เลยบอกกับสามีว่าฉันพอใจนะคะเธอดีกับฉันทุกอย่างแล้วทีนี้รัฐก็ขอโทษสามีนะคะที่รัฐงอนนะคะ นี่แหละค่ะประสบการณ์เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะถ้าเราไม่พอใจอะไรกับฝรั่งนะคะเราจะไปทำบึ้งตึงอย่าไปทำงอนใส่เขานะคะเราต้องพูดความจริงเลยนะคะเราต้องพูดเลยว่าเออฉันไม่ชอบเหมือนว่าเราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พูดออกไปเลยนะคะเราไม่ต้องทำท่างอนแบบทำหน้าบูดทำไม่พูดกับเขานะคะเขาไม่สามารถเข้าใจนะคะเพราะว่าเขาถูกสอนมาไม่พอใจอะไรให้พูดเลยนะคะ สังคมของเขาคือสังคมกล้าพูดนะคะ สังคมกล้าแสดงออกกล้าพูดความจริงนะคะจะไม่เป็นเหมือนสังคมที่เราที่ที่ที่บ้านเมืองที่เราโตมาเราเคยชินใช่ไหมคะเวลาเราไม่พอใจเราก็จะทำเป็นหน้างอนแล้วก็ทำเป็นแบบทรงไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่แหละค่ะสาเหตุที่ว่าจะได้เลิกกันเพราะว่านิสัยขี้งอนของเรานั่นเองนะคะแต่ตอนนี้รัฐก็ไม่งอนแล้วนะคะรัฐรู้แล้วนะคะแต่ตอนปีแรกๆอะค่ะปีแรกๆที่รัฐมาอยู่แต่งกับสามีปีแรกอะจะมีปัญหาเรื่องงอนมากเลยนะคะยกตัวอย่างแบบเหมือนเหมือนสามีเขาพูดบอกว่าพรุ่งนี้จะพาไปว่ายน้ำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเสร็จแล้วพอถึงพรุ่งนี้มาอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ไปว่ายน้ำไงคะเขาก็จะเปลี่ยนใจไงเปลี่ยนใจไปทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยทีนี้เราก็จะงอนเออเราก็จะงอนเราก็จะไม่บอกเขาเออเราก็จะงอนว่าเขาพูดแล้วไม่พาไปอะไรเงี้ย แต่เราก็จะไม่พูดว่าทำไมถึงไม่ไปเราจะไม่พูดไงคะหมายถึงหมายถึงเอ่อแรกๆนะคะ เสร็จแล้วแต่ทุกวันนี้ไม่งอนแล้วค่ะ ถ้าไม่พอใจอะไรนะคะ จะบอกเลยนะคะ บอกเลยเพราะว่านิสัยฝรั่งเขาจะไม่งอนค่ะ เขาไม่เหมือนคนไทยนะคะ เขาจะไม่รู้ว่างอนคืออะไรนะคะ บางครั้งก็จะคิดว่าเราเป็นบ้าหรือเปล่านะคะ เป็นโรคจิตหรือเปล่านะคะ อยู่ดีๆก็ไม่พูดกับเขานะคะ เขาไม่ได้มีความผิดอะไรนะคะ อยู่ดีๆคุณก็ทำหน้าบึ้งหน้าตึงใส่เขานะคะ แล้วก็ไม่ Guten Morgen นะคะ แล้วก็ไม่ Gute Nacht นะคะ กลับมาจากทำงานก็ทำเป็นแบบหน้าเศร้าๆ ทำเป็นแบบเอ่อเหมือนยังไงไม่รู้นะคะ นั่นแหละค่ะ เอาก็มาพูดให้ฟังมาเล่าให้กันฟังนะคะ แลกเปลี่ยนนะคะ แต่ตอนนี้รัฐไม่งอนแล้วนะคะ แล้วก็เป็นปกติแล้วนะคะ รัฐพูดเอ่อ พูดเมื่อตอนแรกๆที่ที่ที่มาแต่งงานครั้งแรกนะคะ มามาอยู่กับเขาใหม่ๆนะคะ ก็ชอบงอนนะคะ ชอบงอนชอบแบบว่าไม่พอใจอะไรก็จะไม่พูดกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ฝรั่งเขาจะไม่รู้ค่ะ เขาจะไม่รู้ว่างอนคืออะไรนะคะ โอเคนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ทักทายยามเช้าด้วยนะคะ วันนี้วันหยุดนะคะเป็นนักขัตฤกษ์ของของเยอรมันนะคะ เป็นวันเทศกาลไข่เขานะคะ Ostern นะคะเขาก็หยุดนะคะ หยุดตั้งแต่วันศุกร์นะคะวันนี้ก็วันเสาร์แล้วก็หยุดชดเชยไปถึงวันจันทร์นะคะ แต่ปกติรัฐก็หยุดอยู่แล้วนะคะ วันจันทร์นะคะ จันทร์อังคารนะคะ รัฐจะทำเอ่อรัฐทำงานพุธพฤหัสศุกร์เนาะ จันทร์อังคารรัฐหยุดใช่ไหมคะแต่ร้านที่รัฐทำงานเขาไม่หยุดหรอกค่ะ เขาทำงานทุกวันนะคะ สามร้อยหกสิบห้า วันเป็นหนึ่งปี ไม่มีวันหยุดนะคะ นักขัตฤกษ์ก็ไม่หยุดนะคะ แต่รัฐทำแค่สามวันนะคะ ก็ทักทายกันนะคะ ก็มาพูดเรื่องให้ฟังนะคะ เรื่องขี้งอนนะคะ เกือบจะได้เลิกกับสามีเพราะความงอนของเรานะคะ เล่าสู่กันฟังไม่มีสาระอะไรหรอกค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องที่เป็นประสบการณ์ที่เคยผ่านมาแล้ว แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบก็กดแชร์ได้เลยนะคะ ถ้าไม่ชอบก็กดผ่านไปได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สินเสมอแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ